ก็สวัสดีนะครับเป็นเพื่อนของช่องท่องเที่ยวทั่วไทย สายเปตองนะฮะ วันนี้ จะพามาชมเปตองนะ ที่สนามหมู่บ้านฟ้าคามนะครับเพื่อนสายเปตองก็ดูนะ อ้าวเล่นกันไปหนึ่งหัวเหมือนทีม พฤกษายี่สิบนำทีมฟ้าคามไปห้าศูนย์นะหัวเมื่อสักครู่ เดี๋ยวดูนะครับ ว่าใครจะเข้าแต้ม เข้าป้ายนะ อ่าให้ดูนะฮะ พี่ย่าเข้ามา ไม่เปลี่ยนนะครับ บัง คือตีแมนแท้ มาดู ทีมนนท์ วุฒิเพิ่งได้สองเหรอวุฒิ
บ้าเราจะเกมแล้ว
เอ้าเหรอ
ได้สิบตัดบนด้วย
<laughs> ดีเดียน อ่าดูนะครับ อันนี้หัวแรกเหมือนพฤกษายี่สิบนำห้าศูนย์นะฮะ ลุงไหนจะเข้ามาเนี่ยอายุเยอะที่สุดในสนามนะครับเนี่ย อ่าเขาบอกว่าอายุเก้าสิบสี่แล้วแม่นบ่ลุงไหนเก้าสี่บ่ โอ้นี่ไม่น่าเชื่อแข็งแรงดีมากนะ
ฉะนั้นทุกคนต้องเล่นเปตองเป็นกีฬา
แมน ตอนนี้ปานุชมาหนึ่งกินสี่เลยครับ นานนท์จะเข้ามาคุ้มโอ้ยกินห้าเลย อ่านานนท์มาเวลูกนี้คือลูกได้แต้ม ถ้าตีกันออกได้ได้สี่เลยนะฮะ เย่ ตอนนี้เหลือลูกอยู่สี่ลูกนะจะเก็บแต้มได้ถึงห้าแต้มไหม อ่าดูนะครับ ว้าว <laughs> อุตส่าห์หนึ่งกินหกลูก ห้าลูก ดูเจ็บแต้ม แฟนจะเจ็บแต้มได้กี่แต้ม อ่าแต้มสอง สองแต้มสามแล้วครับ
เก้าพอดีสองเกมสองที
ไม่สามล็อก ว้าวได้สามแต้มเท่านั้นแหละ ขึ้นมาครับตอนนี้คะแนนเก้าต่อศูนย์แล้วเนาะลุงนายเนาะ
แปดแปด
แปดนะ เออใช่เมื่อกี้ได้สามแต้มอะ ยังไม่ชนะกันนะครับ อ่าปายาไม่เปลี่ยนอีกฮะ วันนี้แดดร้อนมาก เป็นประวัติศาสตร์ พี่น้องพี่น้องจะตัดบนเหรอตัดล่างเหรอ โอ้ยวันนี้พี่ย่าก็เข้าไปตองไม่ดีอันนี้ ไม่เปลี่ยนเลย น้องนุชจะหนึ่งกินห้าอีกแล้ว อ่าดูนะครับ ลุงไหนมาโอ้ยมันเลี้ยวลุงไหนโอ้ใจก็เล่นลูกเล็ดเนาะตามอายุละมั้ง ลวดอีกลุงไหน โอ้ปนุษหนึ่งกินห้าอีกแล้ว
ไหวแล้วนนท์เอ้ย แกเล่นคนเดียวแก
ไป
นนท์ แกเล่นคนเดียวก็จะไปยังไง
ใช่ พี่ย่าเข้าไปต้องไม่ดีนะเนี่ย ตีจัน ตีจัน
ที่ไหนไปหลัง
อ๋อ นานนท์ไหน มาแล้ว
นี่
ก็เมื่อกี้เนี่ยถ้าเราตีตัดเราก็ได้สอง
มันต้องเล่นอย่างวัยรุ่น
ปนุษเข้ามาปากโอ้โหเปลี่ยนอีก
เปลี่ยนอีก
เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรไอ้นี่อย่างนี้เข้าได้บูได้
โปเปโปเป
เพราะเขาเอาสามแต้มเราก็รู้มันไม่ไม่นั่นนั่นนะ
นานนท์มา ทันจะตีรับหนึ่งก่อนอันดับแรก
มันต้องบูตั้งครั้งแรกว่าต้องซัดเลย
ถ้าลงทันตีถูกลูกนี้เปตองอาจจะจบหัวนี้นะครับ ทีมเด็กหญิงนุช
ถ้าตีตั้งก็จบ
จะชนะไป พฤกษายี่สิบอะ
อ่าเนี่ย
ได้หนึ่งแล้ว เอ่
เข้าเกมเข้าเกมเกมเกมรู้แล้ว
อ น่าจะเกมที่มือขุนแผนแสนสถานนะมันห่างนะ นะครับ ดูขุนแผนเข้ามา สองสองได้โย
จบโอเค
มึงเข้าหลุดไปใบหนึ่ง
ขอบคุณครับ
โอ้ยลูกนี้ไม่มีประโยชน์แผนเนี่ยถือไว้เฉย
กูไม่ได้ใช้แล้ว
นะเป็นนั้นว่าทีมพฤกษายี่สิบทีมสองชนะฟ้าคามเข้ารอบสองนะครับ เป็นนั้นว่าขุนแผนรอดตัวไปหนึ่งเกมครับ